กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ Sergio Rossi Central Embassy หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาหน่วยลับเฉพาะกิจกับร้านขนมปังฝรั่งเศสชื่อดังค่ะอีริกไคเซอร์นะคะ แต่ว่ามันจะเด็ดจะดังยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะว่าร้านนี้เขามีอะไรเด็ด คุณชัยคะ
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่เมซงอีริกไคเซอร์มาเปิดที่เมืองไทย
ครับ
เพราะว่าเราไปที่ฝรั่งเศสเราก็จะต้องไปทานร้านนี้ประจำใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศสแล้วเขามารอเราอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องวันนี้เปิดร้านและมีอะไรที่นำเสนอไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ เมซองอีลิคไคเซอร์นะครับเป็นแฟรนไชส์เบเกอรี่แล้วก็ restaurant จากฝรั่งเศสนะครับมาเปิดดำเนินการในเมืองไทยที่ทองหล่อนี่เป็นที่แรก
ค่ะ ค่ะ ทองหล่ออะไรคะเดี๋ยวช่วยบอก
ทองหล่ออยู่ระหว่างซอย3กับซอย5ครับ
อ๋อตรงข้ามกับนี่เลยธนาคารกรุงศรีเลยค่ะ
นะครับ นะฮะ ตรงข้ามธนาคารกรุงศรีใช่ครับนะครับเราก็มีแผนที่จะเปิดเป็นเบเกอรี่ shop อีกหลายสาขาภายในปีนี้
ต่อไปภายในปีนี้เราไม่ต้องไปขวนขวายหาทานที่อื่นละไม่ต้องไปที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สะดวกที่ไหนก็แวะได้เลย
และที่นั่นเลยไม่ต้องไปที่ฝรั่งเศสหรือไม่ต้องไปที่ใกล้ๆคือที่ฮ่องกงไม่ต้องแล้วมาที่เมืองไทยเลยค่ะ
ครับ ใช่ ครับ สะดวกครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะจะทำอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้นอกจากเปิดตัวนะครับเราก็จะมีขนมปังนะครับมีทั้งเบเกอรี่ทั้ง pastry บางตัวที่จะมานำเสนอให้ได้ชมกัน
อ๋อเห็น
นะครับโดยเฉพาะมิสเตอร์อีริกไคเซอร์นะครับมาเปิดร้านด้วยตัวเองแล้วก็จะนวดแป้งให้ดูจะทำครัวซองให้ชิมกัน
แต่เห็นได้ข่าวว่าคุณอีริกเนี่ย
ครับ
จะอธิบายด้วยว่าการดูครัวซองที่ดีและอร่อย
ครับ
ยังไงแล้วก็บาเก็ตน่ะดูยังไงที่ว่ามีรูพรุนกี่เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้เป็นความรู้มากเดี๋ยวต้องไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงมากครับกับคุณภาพของตัวแป้งกับกรรมวิธีที่เป็นสูตรเฉพาะของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูกันข้างในกันเลยนะคะค่ะ
ยินดีครับเชิญครับ
มีคนบางคนข้างๆเนี่ย เป็นอะไรนะ ตัวยงของขนมหวาน
ใช่ค่ะ
ต้องครับ
ยอมทุกอย่างไหม
ยอมทุกอย่างเพื่อขนมหวานขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกนะคะ บอกว่าปาพี่แหนมไม่ชวนปอนะ มันบ่าย 2เอง เพราะว่าคงมาไม่ได้ ตัวเลยว่ามาเลยรีบทำงานให้เสร็จเลยนะคะ
เสนอตัวเลยค่ะ
รีบมาเลย
ค่ะรีบมาค่ะ
คืออย่างนี้ขนมปังที่เนี่ยเธอได้ยินชื่ออยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อเมซองอีริกไคเซอร์ใช่ไหมคะดังที่ที่ฝรั่งเศส
ค่ะค่ะ
เพราะว่ากูรูของหวานคงรู้ดี
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมเมื่อเปิดในเมืองไทยเนี่ย
ตื่นเต้นมากที่จะได้มีโอกาสอยากกินเมื่อไหร่ก็มาได้
ฉันบอกว่าจะเปิดสาขาเยอะมากสมัยก่อนเราไปฮ่องกงเราก็ไปซื้อที่ฮ่องกง
ดี ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องเชิดใส่
ค่ะแวะมาแถวนี้ได้เลย
เมืองไทยก็มีแล้ว แล้ววันนี้เลยรู้ไหมพี่ตื่นเต้นมากเพราะพี่เป็นคนที่ชอบกินครัวซองมาก
อืม
ปารู้ดีปารู้ดีว่าเวลาจะไปไหนเฮ้ยปาอย่าลืมเอาครัวซองมาฝากพี่แหนด้วยแต่วันนี้มิสเตอร์อีริกจะมาสอนวิธีดูครัวซองไง
ชอบมาก ใช่ครับ ครับ
ที่แป้งยังไงที่อร่อย มีรูกี่รู
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
นับรูกันเลยอันนี้พูดเอง
กี่ชั้น
กี่ชั้นด้วย
กี่ชั้นกี่รู
กี่ชั้นกี่รู นับรูกันเลย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยปอต้องบอกว่าอร่อยไหมเพราะว่าพี่เชื่อปออยู่คนเดียว
ได้เลยค่ะ
นะ แต่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะอะไรที่เป็นขนมหวานไม่อร่อยมันก็บอก
อร่อยหมดเลย
นางก็ว่าอร่อยหมด
คือเมื่อกี้น้องต่ำได้ลองชิมขนมปังแล้วอร่อยไหมคะครัวซอง
อร่อยมากค่ะแอบเก็บกลับบ้านด้วยค่ะ
ว้ายถามจริงอร่อยจริงเนาะ
<laughs> อร่อยค่ะอร่อยจริงอร่อยจริงค่ะ
อร่อยจริงๆค่ะก็มีความรู้สึกยังไงคะที่แบบร้านขนมปังชื่อดังจากฝรั่งเศสเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย
จะบอกว่า เป็นคนชอบกินขนมปังมากแต่เป็นคนติดแป้งติดคาร์โบไฮเดรตติด carb มากค่ะเพราะฉะนั้นร้านนี้ต้องเป็นร้านประจำแน่นอน
อร่อยนะ
ใช่เพราะว่าร้านทำเล็บต่อมก็อยู่ตรงนี้ค่ะต้องแวะแน่นอนใช่
จริงหรือเปล่า เตรียมเลย
มาแน่นอนนะคะ
รับส่งประจำเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันนุ่มนะที่เราทานมันนุ่มมากเลยอ่ะข้างในมันอ่ะ
ใช่ มันแบบแล้วมันหอมเนยอะค่ะมันหอมอะ
คือบางที่มันเนยมัน rich ไปก็ไม่อร่อยเนาะจับไปปั๊บเนี่ยกำลังดีเลย
ใช่ค่ะอันนี้มันกำลังดีค่ะ
แล้วก็พี่แหนก็ขอให้ความรักของน้องต่ำนะคะ
มันจะมีไหมคะชาตินี้
ไม่ค่ะ คือน้องต่ำนะคะ แบบปิดตัวปิดตัวด้วยความแรงและน่ากลัวมาก ประมาณไฟประมาณแบบแสนโวลต์นะคะ ผู้ชายไหนจะกล้ามาจีบต่อก็เชิญนะคะ
คงไม่มีแล้วค่ะ ชาตินี้คิดว่าคงไม่มีแล้วนะคะ
ไม่นะคะถ้าผู้ชายแปลกๆเขาคงจะชอบนะคะ
หนูเราจะต้องย้ายไปเขมรเลย
ก็อย่างนี้ค่ะ คิดว่าผู้ชายนะคะก็เป็นเรื่องลับซับซ้อนเหมือนแป้งขนมปังครัวซองอะค่ะมันก็พันๆซับซ้อนไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แต่เราก็แกะออกได้ค่ะ ดีใจไหมนะที่ครัวซองหรือบาเก็ตของเมซองอีริกไคเซอร์มาเปิดที่ประเทศไทย
โอ้ดีใจมากเลยค่ะพี่อร่อยมากอร่อยล้ำเลยค่ะ
อร่อยมากอร่อยจริงๆนะ โอ้แล้วยังไงเนี่ยพูดนิดหนึ่งได้ไหมว่าเรามีรสนิยมเกี่ยวกับหนุ่มฝรั่งเศสยังไงบ้าง
โอ้
ชอบหนุ่มฝรั่งเศส parlez français ไหมคะ Comment allez-vous ça va ça va bonjour แล้ว bonne nuit เลย bonne nuit เลย
Bonjour เออ เลย ต้องบอกชื่อกัน เลย
bonne nuit ชอบถึงฝรั่งเศสไหมอ่ะ
เออแหมบอกไม่ชอบก็ไม่ได้เนาะ
โอ้แต่น่าสนใจนะน่าค้นหานะสูงโปร่งนะ
คือ ใช่ค่ะคือหุ่นเนี่ยคือเป็นชอบพ่อผู้ชายสูงโปร่งอยู่แล้วนะคะคือหุ่นเนี่ยได้เลยแล้วก็หน้าตาก็จะแบบว่าเข้มๆนิดนึง
นี่สังเกตเวลาพูดนะคะมีกรุบกริบกรุบกริบหน่อยๆนะคะเวลาพูดและอย่างหนึ่งเลยรู้ไหมพวกเราก็สาวแฟชั่นแฟชั่นจะมาจากฝรั่งเศส
กุบกิ๊บกุบกิ๊บ ค่ะ
งั้นเราก็ต้องเป็นเมืองโปรดของเรา
ใช่แน่นอนเลยค่ะ
พรั่งพร้อมทุกอย่าง เมื่อกี้ได้ชิมไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรถึงรสชาติที่ความแตกต่างที่เราเคยได้ชิมครัวซองทั่วไปไหมคะ
ค่ะ
ความแตกต่าง
โอเคค่ะตัวเนื้อของครัวซองอะค่ะจะค่อนข้างหนานุ่มนะคะแล้วก็รสชาติออกหวานนิดๆค่ะถูกใจคนไทยแน่นอนเลยค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะยืนยัน
อร่อยมาก มัน
ยืนยัน
ไม่จุยซี่เกินไปนะอร่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยเหมือนเราสองคน
อ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุธีนะคะ
ว้า
เราเพราะว่า
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมไม่ยอมเลย
อ้าวทำไมล่ะคะ
ต้องกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
อ้าว อ้าวตายแล้ว
มีแอบแซวนะมีแอบแซวพี่เป็ดคะเมื่อกี้เราเข้าไปทำครัวซองกัน
ค่ะ โหสนุกมาก
แล้วอร่อยจริงนะ
บังเอิญอย่างนี้พี่เป็นครัวซอง lover แล้วพี่ชอบมากพอคุณแหนบอกมาบีบนวดแป้งอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าชอบทานนะไม่ได้ชอบทำแต่พอเมื่อกี้รู้สึกได้สัมผัสเอ้ยมันใช่เลยแล้วมันอร่อยมากใช่อร่อยมาก
อร่อยจริงนะ คือต้องยอมรับว่าที่อื่นเนี่ยบางทีเราทานครัวซองนะมันเหมือนขนมปัง
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วบางที่เนี่ยมันจะกรอบแบบไร้เหตุผล
ใช่ใช่
แล้วบางที่แบบว่ามันไม่มีนมมีเนยเลยแต่อันนี้พอผ่าลงไปปั๊บอย่างที่เขาบอกอ่ะมันความยืดหยุ่นของมันอ่ะ
ใช่ ข้างนอกมันกรุบกรุบข้างในมันหนึบหนึบเนาะซึ่งมันอร่อยมากแล้วก็เป็นอะไรที่ทานแป้งเปล่าๆก็อร่อยได้เลยนะ
โอ้ มันอร่อยมากจริงๆอยากให้ชิมจริงๆค่ะแล้วมันมีหวานนิดๆอย่างที่เคล็ดลับเขาบอกว่าพี่เป็ดได้ถามในนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ เขาใส่น้ำตาลบอกเฮ้ยปกติครัวซองอ่ะเขาไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลเพราะมันจะกลัวไหม้กัน
เออทำไมที่นี่ใส่เขาบอกอ๋อใส่เพื่อให้สีมันออกน้ำตาลน้ำตาล
สวย แต่ control ยากนะคะเพราะว่าถ้าไหม้เลย
ยังมาเพราะไม่งั้นไม่เลย ใช่
อย่างพวกเราเนี่ยคงเททิ้ง
เอ๊ะแสดงว่าพวกเราเหมือนทำกับข้าวเป็นเนาะ
โอ้แต่เราดูเก่งนะคะม้วนไปม้วนมาเป็นเขาจะงอยนี่เราสงสัยคนข้างในเลยที่กินของเราอ่ะ <laughs> ที่เราม้วนๆไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเราใส่ถุงมือเรียบร้อยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะรูปร่างสัตว์ประหลาดมาก
<laughs> รูปร่างไม่สนใจถือว่าแป้งอร่อยซะอย่าง
ก็ พอเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เชิญมามีแขกรับเชิญคิดถึงพี่เป็ดคนแรกเลย
ค่ะ โอ้ยจริงเหรอ
ไม่เพราะว่าครัวซองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราชื่นชมกันมากและยอมตร่งว่าเมซองอีริคไคเซอร์เนี่ยมันดังมากที่ฝรั่งเศส
ใช ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยพลาดไม่ได้
อ่าโอเค
ต้องมาชิมสมใจนะ
ฉะนั้นทุกคน ถ้าเห็นรายการนี้อย่าลืมตามมาชิมเนาะ
ตามมาชิมนะอยู่ตรงระหว่างซอยทองหล่อซอย3กับซอย
ค่ะ ซอย 5 ค่ะ Marketplace ค่ะ
5 ตรงข้ามกับ ตรงแค่กับมาร์เก็ตเพลส
โอเค
จุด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 
<laughs>
ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้วงการเบเกอรี่ในบ้านเราคึกคักคึกคักเป็นพิเศษ ก็วันนี้ถึงคิวร้านเมซงอีริคไคเซอร์แบรนด์เบเกอรี่ฝรั่งเศสชื่อดังที่เลือกทำเลดีอย่างทองหล่อมาเป็นที่ตั้งสาขาที่ 10 ในเอเชีย เพื่อนำเสนอรสชาติเบเกอรี่ดังระดับโลกให้คนไทยได้ลิ้มลองกัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ